กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ มาอัปเดตให้ได้รับฟังและรับชมกันอีกเช่นเคย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะครับ เปิดเผยว่านะครับ ในการประชุมบอร์ดธกสในสัปดาห์นี้นะครับ จะหยิบยกประเด็นโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ที่ครม.ได้มอบหมายให้ธกสดำเนินการไปศึกษาในรายละเอียด เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการดำเนินโครงการในช่วงไตรมาสที่สามและไตรมาสที่สี่ ของปีนี้นะครับ ส่วนการส่งหนังสือสอบถามสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานั้น อยู่ระหว่างรวบรวมประเด็นคำถาม เพื่อให้รัดกุมก่อนจึงจะส่งหนังสือถึงคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี แต่ยังไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะส่งหนังสือให้กฤษฎีกาได้เมื่อใดนะครับ ส่วนในเรื่องสภาพคล่องของธกสนั้น ไม่อยู่ในจุดที่น่าเป็นห่วง เพราะธกสเป็นสถาบันการเงินที่เข้มแข็ง มีเงินฝากในระดับสูงกว่าเกณฑ์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.กำหนด และอีกประเด็นคือ มีเวลาให้เตรียมการและยืนยันว่าจะทำทุกอย่างตามความเหมาะสม นายจุลพันธ์กล่าวต่อว่านะครับ สำหรับโครงการพักหนี้เกษตรกรระยะที่สองหรือเฟสที่สอง ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่มีหนี้มากกว่า สามแสน บาทนั้น ขณะนี้ ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของกระทรวงการคลังว่าจะมีมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกรในรูปแบบใด เมื่อมีข้อยุติจากกระทรวงการคลังแล้วนะครับ จึงจะเสนอเข้าที่ประชุมบอร์ดธกสได้ เชื่อว่าจะมีความชัดเจนเร็วๆนี้ สำหรับมาตรการพักหนี้เกษตรกร ระยะที่หนึ่งนั้นนะครับ เป็นการพักหนี้เกษตรกรที่มีหนี้ต่ำกว่า สามแสน บาท ขณะนี้นะครับมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้วเกือบ สอง ล้านคน ซึ่งธกส ได้ทยอยดำเนินการและเข้าไปช่วยเหลือฝึกอบรมอาชีพให้ด้วยเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้นะครับ สำหรับมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกร ทั้งพักต้นและดอกเบี้ยเชื่อว่าช่วยลดภาระให้เกษตรกรได้ซึ่งธกสจะติดตามอย่างใกล้ชิด เกษตรกรรายใดต้องการอาชีพเพิ่ม ธกสมีอบรมให้ความรู้อยู่แล้ว ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังและถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ